ต่อครับพี่น้องเ ไปบอกแม่เรือนนายแม่สต็จพีเรือนนอกรีบไปบอกแม่เรือนนายมีเงินมีทอง ช่ยก็ลอ็อกให,หม่ๆก็อกให,หม่ๆได้ไมันจะได้สงสารมันจะได้เดินมาให้ทานเราไม่ว่านิพคพญาธาตุท่านก็เป็นช้างมีงัวมีหน้าท่านก็เป็นช้างมีหูมีหางและท่านก็เป็น បានតែតែតែខ្ញុំនយតែអ្នកគុនគោកហាមនយតែអ្នកគុនក៏បានធ្វើសុំអូន ตรงส้มโอสองมันมีแค่สองนะนลูกมันมันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นส้มโอส้มโอพันเล็กส้มโอพันเล็กลูกไม่ใหญ่มากลูกแค่นี้ไหนไหนดีกว่าเออลูกแค่นี้สีแดงแดงหมดเก็บตัวนิ่มมีขนขนแหงมือมันไม่ใช่ส้มโอแล้วอันนี้เขารียกว่าสลากอ๋อสลากทำไมเมื่อี้ไม่เป็นส้มโอเนี่ยเลียนน้อยมันนี้มันสลักไม่ใช่ส้มโอ ่แค่โโลไม่ต้องมีหลายเกตบหน่อยเอาเป็นเรื่องเป็นราวเอาแบบน่าสงสารน่าสงสารเออผมมีนอยู่ร้องให้ได้ผมเคยมีนาอยู่ร้องให้ด้น้าผัดไหลเสียหายไปทั่ผมอยากขึ้นเครื อยากจะขึ้นว่าคืึองบินแต่สุดจะดินผมไม่มีตัวผมมีรถอยู่หลายคันผมเคยมีรถอยู่หลายคันไม่มียางตั้งมีแต่ยางล้วอยากจีบหินเป็นตัวตนผมอยากจีบหินเป็นตัวตนแต่เธอทุกคนก็มี มีเป <ersch> ็ดอยู่เจ็ดแปดแสนผูเคยมีเป็ดอยู่เจ็ดแปดแสนมีจามาเป็นๆหมดทุกตัวเเเออออออผู้ขอกราบขึ้งงานผู้ขอกราบขึ้งงานคืนนี้สองกราบมาขอกันผม้สองคนจนเหลือดเจ้า ขอเงินสักร้อยล้านสงสารก็เธอแม่พ่อสองคนกอดคอมาขอรัวเธอโดยสงสารก่อคุณเสียงปรเบอร์ปเป็นวันที่พบให้เสียงแลกเงินเสียแลกเงินใช่ไหมจ้าหมายกัว่าคนแถวนี้เยอะดีเ